สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ NIDA IT Square ครับผม ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร. Rattakorn Poonsuph วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสายอาชีพวิศวกรรม Software หรือภาษาอังกฤษที่เรียกว่า Software Engineering ครับ มีหลายคนนะครับมาถามผมว่า วิศวกรรม Software เนี่ยทำอะไรนะครับ ผมก็จึงตอบอย่างนี้ครับ คุณผู้ชมครับ เชื่อไหมครับว่าโลกในอนาคตเนี่ย จะ run ด้วย Software ทั้งหมด นะครับ ลองดูในปัจจุบันครับ เริ่มตั้งแต่เครื่อง Computer ที่เราใช้ ก็มี Software อยู่ เครื่อง Computer แล็ปท็อป โทรศัพท์มือถือ แท็บเล็ต ทุกชนิดนะครับ run ด้วย Software มีแอปพลิเคชันต่างๆ ให้ทุกท่านเลือกใช้ องค์กรต่างๆ ทั่วโลก มีการใช้ Software หรือแอปพลิเคชัน Software ในการจัดการธุรกรรมในการดำเนินการกิจการต่างๆ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกชิ้น ไม่ว่าจะเป็น set top box ไม่ว่าจะเป็นทีวี air condition ไมโครเวฟ washing machine vending machine ใช้ Software ทั้งหมดครับ ท่านผู้ชมครับ รถยนต์ที่ท่านขับ เครื่องบินที่ท่านนั่ง เรือที่ใช้ จรวดที่นำ วิถีไปในสนามรบ ก็ใช้ Software ทั้งหมดครับ นอกจากนี้เนี่ยนะครับ ในอนาคตเราจะพบว่ายังมีหุ่นยนต์ต่างๆ เป็น robotic arm ในโรงงาน เป็นเครื่องดูดฝุ่นที่เป็นหุ่นยนต์ สิ่งเหล่านี้ใช้ Software ทั้งหมดครับ ตรงนี้ท่านผู้ชมคงจะทราบแล้วว่า จากสิ่งที่ผมกล่าวมาข้างต้น สายอาชีพวิศวกรรม Software จึงเป็นสายอาชีพที่สามารถทำงานได้ทุกที่ และเป็นสายอาชีพที่สำคัญ เพราะทุกอย่างในโลกนี้ จะ run ด้วย Software ครับ จึงไม่เป็นที่น่าแปลกใจเลยนะครับว่าทำไม วิศวกรรม Software จึงเป็นสายอาชีพที่น่าสนใจมาก สายอาชีพนี้นะครับ ในประเทศสหรัฐอเมริกา จัดเป็นอันดับหนึ่งครับ ถือว่าเป็นงานที่ดีที่สุดในประเทศสหรัฐอเมริกาในปี 2014 จาก US News นะครับ บอกว่า นักพัฒนา Software ได้ rank อันดับหนึ่งนะจัดอันดับเป็นอันดับหนึ่ง นะครับสำหรับเป็นงานที่ดีที่สุดนะครับ ซึ่งนักพัฒนา Software นะครับทำงานตั้งแต่พัฒนา ระบบปฏิบัติการนะฮะ Software บน mobile Software ในองค์กรทุกๆอย่างนะครับ ที่ผมพูดไปดังกล่าว สายอาชีพนักวิศวกรรม Software สามารถทำงานได้หลากหลายตำแหน่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอยู่ในบริษัท Software อยู่ในองค์กรต่างๆ เริ่มตั้งแต่เป็นนักพัฒนา Software หรือเป็น System Integrator หรือเป็น Automate Programming นะครับ รวมไปถึงตำแหน่ง Software Architect นะครับ นอกจากนี้ยังสามารถทำงานในตำแหน่งที่เป็นเรียกว่า Software Testing หรือ Software Quality Assurance ได้ สายอาชีพ Software ดังกล่าวนะครับ ก็ยังทำงานได้ทั้งเป็น Product Manager Project Manager นะครับ แล้วรวมไปถึงตำแหน่ง Management ต่างๆ ด้วย ค่าตอบแทนของนักพัฒนา Software ไม่เลวเลยนะครับท่านผู้ชม ท่านจะสังเกตได้ว่าตำแหน่งนักพัฒนา Software เนี่ยนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ 20,000 บาท จนไปถึง 80,000 บาทในประเทศไทย ในประเทศสิงคโปร์เนี่ยนะครับ ถ้าท่านจบมาแล้วเป็นนักพัฒนา Software ท่านจะได้รายได้ตั้งแต่ 100,000 บาท ถึงเกือบเกือบ 200,000 บาทเลยนะครับ ท่านผู้ชมครับ เมื่อ AEC เปิดขึ้นมานะครับ บุคลากรในประเทศที่มีความรู้ความสามารถ สามารถพูดภาษาอังกฤษได้ดี เข้าใจภาษาอังกฤษได้ดี มีความสามารถในการเขียนและพัฒนาโปรแกรมต่างๆได้นะครับ แน่นอนครับก็อาจจะย้ายงานไปทำงานที่สิงคโปร์ เนื่องจากว่างานที่สิงคโปร์นะครับมีรายได้ที่ดีกว่าในบ้านเราค่อนข้างเยอะทำไมล่ะครับ ท่านจึงไม่ส่งบุตรหลาน หรือคนที่ท่านรู้จักเข้ามาเรียนสาขาวิศวกรรม Software เพราะในอนาคตจะเป็นสาขาและสายอาชีพที่สร้างรายได้ให้ครอบครัวท่านและบุตรหลานของท่านอย่างมหาศาลนะครับ สถาบันบัณฑิตพัฒนบริหารศาสตร์ หรือ NIDA ได้มีการเปิดสอนในสาขาวิชาวิศวกรรม Software ด้วยครับ สาขานี้จะเริ่มเรียนตั้งแต่ Software Development Technology เรียนรู้เทคโนโลยีต่างๆ ที่ใช้ในการพัฒนา Software Mobile Development เรียนรู้วิธีการพัฒนา Software บนอุปกรณ์ mobile หรือโทรศัพท์มือถือ ไม่ว่าจะเป็น iOS หรือว่า Android เรียน Software Design ในการออกแบบ Software เรียน Software Architect สำหรับบริษัทและองค์กรขนาดใหญ่ที่ต้องการออกแบบ Software ที่มีความสลับซับซ้อน เรียนในด้านของ Software Testing และ Quality Assurance ทำยังไงให้ Software ของเราที่ผลิตออกมานั้นมีคุณภาพ และวิชาที่สำคัญวิชาสุดท้ายครับ ก็คือวิชา Software Development Studio หรือค่ายฝึกพัฒนา Software โดยจะมีอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิและมีความเชี่ยวชาญในการออกแบบ Software และพัฒนา Software ในภาคเอกชน เข้ามาช่วยให้นักศึกษาสามารถจะเรียนรู้วิธีการออกแบบ และสามารถพัฒนา Software ได้อย่างดี มีคุณภาพครับ ท่านผู้ชมครับ วันนี้เราได้เชิญนักศึกษา สาขาวิศวกรรม Software จาก NIDA เข้ามาพูดคุยเพื่อให้ท่านได้ทราบว่า สาขาวิศวกรรม Software ที่ NIDA นั้นเรียนเป็นยังไงบ้างนะครับ เราได้เชิญคุณธีรพงศ์สันสนียวัฒน์เข้ามาเพื่อจะสอบถามกันนะครับ สวัสดีครับคุณธีรพงศ์ครับ
สวัสดีครับอาจารย์
เรามาถามคำถามแรกนะครับ ประโยชน์ของการเรียนในสาขาวิศวกรรม Software เนี่ยคุณธีรพงศ์คิดว่ายังไงครับ
คือประโยชน์ที่ผมเห็นได้ชัดก็คือว่า เราได้รู้ หลักที่เป็นวิธีสากลที่ทั่วโลกเขาใช้กันนะครับในการบริหารจัดการโครงการ Software ที่มีความขนาดใหญ่แล้วมีความซับซ้อนสูงเนี่ยเขาทำยังไงเพื่อให้โครงการเหล่านั้นเนี่ยประสบความสำเร็จ เราจะเรียนรู้ตั้งแต่ว่า Software process เนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วก็แต่ละวิธีเนี่ยมีข้อดีและข้อจำกัดยังไง เราได้ เรียนรู้วิธีการออกแบบ Software ที่ถูกต้องทำยังไง เราได้รู้ การเขียน Software ที่มีความซับซ้อนสูงเนี่ย มันมี โครงสร้างที่แตกต่าง มีโครงสร้างหลายๆแบบ และแต่ละทีเนี่ยมันมีข้อดีแล้วมีข้อจำกัดยังไง การที่เราได้รู้ข้อดีข้อจำกัดเหล่านี้เนี่ย ทำให้ต่อไปเนี่ยเราทำงานในอนาคตเนี่ย เราได้ไปเจองานจริงๆ เราสามารถที่จะ รู้ว่าพองานแบบนี้ปุ๊บเนี่ย เราควรเลือกวิธีนี้วิธีนี้ พองานเจองานนี้เราควรเลือกวิธีนี้วิธีนี้ เพราะอะไรเราก็จะมีคำตอบที่ตอบในใจเราได้ครับ
ครับขอบคุณมากครับ เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับ คราวนี้ผมสอบถามนิดนึงครับคุณธีรพงศ์ว่าตอนที่มาเรียนที่ NIDA นะครับโดยเฉพาะสาขาวิศวกรรม Software เนี่ยนะครับ คุณธีรพงศ์มีอะไรที่สร้างความประทับใจในการมาเรียนบ้างครับ
อย่างแรกผมประทับใจอาจารย์ ผมว่าอาจารย์ทุกท่านที่สอนพวกเรามาเนี่ยอาจารย์มีความรู้สูงมาก แล้วก็ถ่ายทอดตั้งใจสอน แล้วผมได้ความรู้จากอาจารย์นี่เยอะมาก อย่างที่สองผมประทับใจหลักสูตรนะครับ หลักสูตรที่นี่เนี่ยผมว่าเน้นในเชิงปฏิบัติค่อนข้างสูง อย่างเช่นในวิชาการออกแบบ Software เนี่ย เรา ในวิชาเนี่ยก็จะมีแบบว่า ให้เลือกโครงการขึ้นมา แล้วเราก็ออกแบบ แล้วอาจารย์ก็จะเอา แบบของนักศึกษาเนี่ยมา present บนหน้าจอ แล้วก็วิจารณ์เลยว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยที่ออกแบบมาเนี่ยถูกหรือไม่ถูกยังไง แล้วก็ ที่สำคัญก็คือค่ายฝึกเนี่ยเราได้ฝึกจริงๆ ฝึกตั้งแต่ออกแบบจนกระทั่งเป็น product สุดท้ายออกมา ผมว่าผมชอบมากครับ แล้วก็ประทับใจอีกอันหนึ่งก็คือผมประทับใจเพื่อน เพราะว่าหลักสูตรที่ผมเรียนเนี่ยเป็นหลักสูตรภาคพิเศษ เพราะฉะนั้น คนที่มาเรียนเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะทำงานกันมาแล้ว แล้วก็แต่ละคนเนี่ยมีความรู้ความเชี่ยวชาญแตกต่างกัน บางคนก็เก่งเรื่อง Database บางคนก็เขียนโปรแกรมเก่งมาก เพราะฉะนั้น 2 ปีที่ผมได้เรียนมาเนี่ยผมว่าผมได้เรียนรู้จากเพื่อนๆเนี่ยเยอะมากครับ อย่างอื่นที่ผมประทับใจก็อย่างเช่น มันใช้ห้องสมุด ห้องสมุดมีห้องที่แบบ เล็กๆใหญ่ๆแล้วเราเข้าไปใช้แล้วไปเหมือนกับห้องทำงานของเราอะมีไวท์บอร์ดเราเข้าไปประชุมเข้าไปทำงานเข้าไปติวอะไรกันได้เลย และอีกอันหนึ่งผมว่าผมชอบห้องยิมของเราห้องยิมนี่รู้สึก ห้องออกกำลังกายของเราเนี่ยเป็นระดับค่อนข้างจะมาตรฐานมากๆครับ
ครับดีครับขอบคุณมากครับคุณธีรพงศ์ครับ คุณธีรพงศ์ครับในหลักสูตรวิศวกรรม Software ของ NIDA นะครับที่มีข้อแตกต่างจากที่อื่นเนี่ยนะครับก็คือเรามีวิชาหนึ่งนะครับที่เรียกว่าค่ายฝึกพัฒนา Software นะครับวิชานี้มีวัตถุประสงค์ก็คือว่าอยากจะให้นักศึกษาเนี่ยนะฮะมีการพัฒนา Software ขึ้นมาจริงๆนะครับแต่ละคนเนี่ยนะฮะแสดงบทบาทที่ตัวเองเป็นอย่างเช่นเป็นโปรแกรมเมอร์นะครับเป็น database นะครับเป็นดีไซเนอร์นะครับเป็น QA อย่างนี้เป็นต้นนะครับซึ่ง เราได้มีการพัฒนา Software ขึ้นมาอย่างจริงจังนะครับแล้วก็ได้ Software เหล่านั้นได้ใช้จริงนะฮะในอุตสาหกรรมด้วยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับแตกต่างจากหลักสูตรอย่างอื่นมากคราวนี้ผมอยากสอบถามคุณธีรพงศ์ว่า ในวิชาค่ายฝึกพัฒนา Software นั้นเนี่ยช่วยให้คุณธีรพงศ์เนี่ยมีประสบการณ์หรือมีความรู้หรือว่าได้อะไรจากวิชานี้มากกว่าการเรียนในวิชาภาคปกติบ้างครับ
ก็อย่างแรกเดี๋ยวผมเอ่ยถึงการเรียนก่อนนะ ในวิชาค่ายฝึกเนี่ย เราจะไม่มีการเรียนทฤษฎีอีกต่อไปละ เราจะเน้นว่าปฏิบัติคือทำตั้งแต่รับ requirement จนถึงได้ Software เป็น Product ออกมา ทุกคนเนี่ยจะได้เข้ามาทำโครงการเดียวกัน คือทั้งห้อง แล้วก็แต่ละคนก็จะเลือกว่าจะอยากจะเป็นดีไซเนอร์อยากจะเป็นนักทดสอบ หรืออยากจะเป็นนักเขียนโปรแกรมตามความต้องการของตัวเองเลยครับ แล้วก็การเรียนในห้องก็คือ อย่างเช่นพอออกแบบเนี่ยเราจะได้ requirement ออกมา เราก็ไปนั่งออกแบบที่หน้าชั้นเลย อาจารย์ก็จะคอยแนะนำว่า สิ่งที่ออกแบบเนี่ยถูกหรือยังไม่ถูก หรือพอเรามีปัญหาในการทำงานปุ๊บเนี่ยเราก็จะมาคุยกันในห้องเลย และอาจารย์ก็จะเป็นประธานคอยบอกคอยช่วยแก้ปัญหาเหล่านี้เนี่ยให้มันผ่านพ้นไปได้ ประโยชน์ที่ ได้รับมากกว่าการเรียนปกติผมว่า สิ่งที่เราเจอเนี่ยมันไม่ใช่บอกว่า เทคนิคการเขียนโปรแกรมอะไรแบบนี้แค่นั้นต่อไป เราจะเจอสิ่งต่างๆมากมาย อย่างเช่น เราเจอปัญหาเรื่องคน เราเจอปัญหาว่าจะทำงานที่จะส่งงานให้ทัน deadline เพราะเรายังมีการส่งมีการมอบส่งงานทุกๆเดือนนะครับ ตามหลักของอาจารย์เลยครับ ซึ่งปัญหาที่เราเจอเหล่านี้คือปัญหาจริงๆในการทำงานจริงๆ เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถที่จะผ่านแล้วเราแก้ปัญหาไปได้เนี่ยผมว่ามันก็จะเป็นอีกหนึ่ง best solution ครับเป็นหนึ่งแบบ best practice ที่เราสามารถที่จะ หยิบยกไปใช้ได้เลยตอนเวลาเราทำงานจริงๆในอนาคตเนี่ย
ครับ
และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า อย่างในรุ่นของผมเนี่ยโปรเจกต์ ที่เราทำกันในค่ายฝึกเนี่ยก็คือ NIDA Code Gen ซึ่ง สิ่งที่ทำก็คือทำ รับ requirement จาก user ว่าโครงการ Software ที่เขาต้องการเนี่ยเป็นยังไง แล้วก็จะ gen ออกไปเป็นโค้ด โค้ดที่ได้เนี่ยสามารถที่จะดึงออกมา หรือว่าจะทำงานบนเว็บไซต์นั้นได้เลย ความซับซ้อนของโครงการเนี่ยก็เทียบเท่ากับ Salesforce นะครับ มีขนาดใหญ่เท่า Salesforce แล้วเราทำงานกันทั้งหมด 23 คน ระยะเวลาการทำงานก็ 2 เทอมก็คือ 1 ปีการศึกษาเต็มๆ เพราะงั้นสิ่งที่เราเจอสิ่งที่เราทำงานเนี่ยสิ่งที่เราได้พบเนี่ยผมว่ามันเหมือนกับการทำงานจริงๆ แล้วได้ใช้จริงๆ แล้วก็ผมว่าทุกคนเนี่ย ได้ความรู้แล้วเอาไปใช้ ในอนาคตได้อย่างแน่นอนครับ
ขอบคุณมากครับคุณธีรพงศ์ครับ คุณธีรพงศ์ครับเดี๋ยวผมขอถามเรื่องส่วนตัวนิดนึงนะครับ
ครับ
ขอโทษนะครับคุณธีรพงศ์เนี่ยตอนจบมาเนี่ยนะครับได้เกรดเฉลี่ยเท่าไหร่ครับ
3.8 ครับ 85
3.85 นะครับ
ครับ
อันนี้ถือว่าได้เกียรตินิยมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ได้เกียรตินิยมนะครับคุณธีรพงศ์ได้เกียรตินิยมนะครับจากหลักสูตรวิศวกรรม Software จากสถาบันบัณฑิตพัฒนบริหารศาสตร์นะครับนอกจากประวัติตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับผมทราบข่าวว่าคุณธีรพงศ์เนี่ยได้ไปประกวดนะครับนะฮะ เกี่ยวกับทางด้าน mobile อันนี้คุณธีรพงศ์เล่าให้ผมฟังนิดได้ไหมครับว่ายังไง
อ๋อครับ เป็นงานประกวดที่ชื่อว่า Thailand Mobilithon 2013 จัดโดย IBM ครับ เบื้องหลังของงานประกวดนี้ก็คือว่า เรามีวิชาเรียนวิชาหนึ่งที่ชื่อว่าการออกแบบและการพัฒนาโปรแกรมบนอุปกรณ์มือถือ ซึ่งตอนนั้นที่เรียนก็คือเป็น Android แล้วว่าในวิชานี้เนี่ยเราได้ทำโครงการหลาย ๆ อย่าง แล้วมีโครงการหนึ่งเนี่ยที่เป็นโครงการที่ใหญ่ที่สุดหรือเป็น term project ของพวกเรา แล้วพอดีในช่วงนั้นเนี่ย มันมีงานประกวดนี้จัดขึ้นมา แล้วก็อาจารย์ก็เลยบอกว่า ให้ทุกกลุ่มเนี่ยส่งงานประกวดเนี่ยเข้าส่งงานไอ้ term project เนี่ยเข้าไปในงานประกวดนี้ แล้วพอดีกลุ่มผมเนี่ยโชคดีได้รับเลือกให้เข้าร่วมโครงการนะครับ พวกกลุ่มผมก็ได้เข้าไปร่วมโครงการ แล้วก็ได้ทำผลงานส่ง ก็มีการประกวดก็มีระดับภูมิภาค ถ้าเกิดชนะเลิศระดับภูมิภาคก็ไปแข่งระดับประเทศ ซึ่งทุกมหาลัยเนี่ยก็จะมาแข่งร่วมๆกัน ผลที่เราได้ก็คือว่าเราได้รางวัลชนะเลิศระดับประเทศ ในสาขาของ Business Application ก็มีสิ่งหนึ่งที่ผมประทับใจในการประกวดนี้ก็คือว่าตอนช่วงที่เราไปเสนอผลงานเนี่ยในขั้นตอนการคัดเลือกระดับภูมิภาคเนี่ยแล้วก็เราก็แสดงผลงานแล้วก็มีคณะกรรมการเนี่ยประมาณ 6-7 คน พอเราเสนอผลงานเสร็จปุ๊บเนี่ย คณะกรรมการก็พูดกับพวกเราบอกว่าโอ้สิ่งที่ คุณทำเนี่ยมัน cover ไปหมดอะ ผมไม่รู้ว่าจะติอะไร แล้วก็คณะกรรมการก็ถามคณะกรรมการท่านอื่น คณะกรรมการท่านอื่นก็บอกว่าผมก็ไม่รู้จะติอะไรเหมือนกัน สิ่งเนี้ยผมรู้สึกว่าแบบภูมิใจอะ แต่ว่าผมว่าเบื้องหลังของความภูมิใจอันเนี้ยผมว่า มันสะท้อนอย่างหนึ่งก็คือว่าสะท้อนความสำเร็จของสิ่งที่อาจารย์สอน เพราะว่าสิ่งที่พวกเราทำเนี่ย มันก็คือทุกอย่างที่อาจารย์สอนทั้งหมดเลยอะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแบบว่าตอนเข้าไปเรียนวิชา mobile ชั่วโมงแรกอาจารย์ก็บอกว่า เราจะออกแบบยังไง Software ยังไงที่เป็นของ mobile ลักษณะแบบนี้มันไม่ใช่ของ mobile ลักษณะนี้มันเป็นของ Web Application เราก็ออกแบบตามแบบเนี้ย หรือไม่ว่าจะ เราสอนที่บอกว่าเราควรออกแบบ Software ก่อนที่จะเขียนโค้ด เราก็ทำตาม พอเราได้รับโครงการปุ๊บเนี่ยเราก็มีการประชุมกับกลุ่มเนี่ยทุกอาทิตย์เลยอะ เราก็ให้ทุกคนในกลุ่มเนี่ยมาช่วยกันออกแบบ มาช่วยกัน ดีไซน์ว่าเอ้ย Software ตัวนี้เนี่ยจะมี business model ยังไง จะมีโครงสร้างข้อมูลยังไง จะส่งข้อมูลจะรับข้อมูลกันยังไง แล้วก็ มีสถาปัตยกรรมของโครงสร้างเป็นยังไงเนี่ยเราก็ทำตามสิ่งที่อาจารย์บอก แล้วเราก็พบว่าเราไม่มีปัญหาเรื่องการที่เอาโค้ดต่างๆเนี่ยมาเชื่อมของแต่ละคนเนี่ยมาเชื่อมเข้าด้วยกัน เวลาที่เราใช้ส่วนใหญ่เนี่ย ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการพัฒนาเทคนิค ซึ่งเป็นเทคนิคการเขียน mobile ซึ่งเรายังไม่ค่อยถนัดกันเท่านั้นเอง ก็จะเห็นว่าสิ่งที่อาจารย์เนี่ยคอยบอกว่าทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้แล้วจะประสบความสำเร็จ แล้วโครงการจะสำเร็จเนี่ยเราก็ทำแบบนี้แบบนี้แล้วมันก็สำเร็จจริงๆอ่ะ ผมว่าสิ่งเหล่านี้ผมก็จะรักษามันเอาไว้ แล้วก็เวลาไปทำงานผมก็จะเอาสิ่งนี้ ทำต่อไปแล้วก็ถ่ายทอดต่อไปในอนาคต
ครับผมขอแสดงความยินดีกับคุณธีรพงศ์นะครับ
ครับขอบคุณครับ
ในนามของคณาจารย์นะครับจาก NIDA นะครับแล้วก็ท่านผู้ชมครับผมว่าความสำเร็จครั้งนี้ของคุณธีรพงศ์นะครับที่ได้มาเรียนในสาขาวิศวกรรม Software นะครับที่ NIDA นะครับก็ถือว่าเป็นมีผลประสบความสำเร็จอย่างดีนะครับ โดยสรุปนะครับผมขอให้คุณธีรพงศ์ช่วยนิดนึงครับว่า ลองแนะนำนะครับลูกหลานหรือว่าท่านผู้ชมนะครับที่สนใจจะเรียนทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศว่าเอ๊ะทำไมถึงต้องมาเรียนในสาขาวิศวกรรม Software ครับ
อืม ผมพูดถึงข้อดีของหลักสูตรนี้ก็คือว่า หลักสูตรนี้เนี่ย ได้ถูกผมว่าในความรู้สึกของผมนะผมว่าหลักสูตรนี้ได้ถูกออกแบบมาค่อนข้างดี อย่างเช่นเวลาเราเข้าเรียน มาปุ๊บเนี่ย หลักสูตรก็วางแผนเลยว่า เราควรที่จะรู้วิธีการเขียนโปรแกรมก่อน ก็มีการสอนตั้งแต่ว่าเขียนโปรแกรมเป็น OO ด้วย Java ยังไง สอน Data Structure ยังไงทำยังไงมีอะไรบ้าง สอนเรียนเรื่อง Database อะไรแบบนี้ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยผมว่ามีความสำคัญ กับการเขียนโปรแกรมอย่างมาก พอเราเรียนจบไปปุ๊บ ก็จะมีหลักสูตรก็จะมีเนื้อหาเพิ่มขึ้นคือว่าให้เราพัฒนา Web Application เขียน Servlet เป็นเขียน JSP เป็นอะไรแบบนี้ แล้วก็ต่อมาก็ให้เราออกแบบเป็น ให้เรารู้สถาปัตยกรรมของโครงสร้างต่างๆ ของ Software แล้วก็ท้ายสุดก็คือมีวิชาเข้าค่ายฝึกเนี่ยครับ ซึ่งทำให้เรา implement ตั้งแต่ต้นจนจบ จนสุดท้ายเราได้ทำงานจริงๆ ได้รู้ได้นำทฤษฎีเหล่านี้มาใช้จริงๆ ในระหว่างนี้เนี่ย ว่าหลักสูตรก็พยายามแทรก อย่างเช่น แทรก สิ่งความรู้ที่มีความจำเป็นต่อการเขียนโปรแกรมในปัจจุบัน อย่างเช่น การทดสอบเนี่ยทดสอบ Software เราก็ได้เรียนกันเป็นเทอมๆหรือการเขียน Software ยังไงให้มี security สูงๆเราก็เรียนกันเป็นเทอมๆหรือการเขียน mobile application แบบนี้เราก็เรียนกัน เพราะฉะนั้นผมว่า เนื้อหาของหลักสูตรเนี่ยค่อนข้างจะครบและได้ประโยชน์มาก ตัวอย่างของประโยชน์อย่างเช่น มีเพื่อนคนหนึ่งในชั้นของผมเนี่ยซึ่งเขาก็ทำ หน่วยงานของรัฐ เขาก็มาเล่าให้ผมฟังบอกว่าที่ทำงานเนี่ยเขาชมเขานะบอกว่าพอหลังจากเข้ามาเรียนเนี่ย เขาเก่งขึ้นเยอะ แล้วก็มีความรู้มากขึ้นเยอะ ซึ่งสิ่งที่เขาพูดก็ตรงกับความรู้สึกของผมอะเพราะว่า 2 ปีที่ผ่านมาผมว่าผมรู้เยอะกว่า 2 ปีที่แล้วเนี่ยเยอะมาก
ครับ
ผมเลยคิดว่า ถ้าใครเนี่ยที่กำลังทำงาน software development อยู่ หรือเป็นโปรแกรมเมอร์หรือมียุ่งเกี่ยวกับการบริหารจัดการโครงการและอยากจะ มีความรู้เพิ่มมากขึ้นเกี่ยวกับเรื่องนี้ ผมอยากแนะนำให้มาเรียนที่นี่ครับ เพราะว่าที่นี่เนี่ยมีเนื้อหาเนี่ยผมว่าครบเครื่องมาก แล้วพอเรียนจบไปเนี่ย ผมเชื่อว่าทุกคนต้องรู้สึกแบบเดียวกับพวกเราอะ พวกเราทุกคนที่เรียนเนี่ยก็คือว่ารู้สึกภูมิใจที่ ครั้งหนึ่งเนี่ยเราได้มาเรียนหลักสูตรนี้
ครับ
มาเรียนที่คณะสถิติเรียนที่ NIDA นี่ครับ
ครับ
และสิ่งที่ได้เนี่ยได้ประโยชน์มากมายแล้วความรู้ต่อไปมากมาย
ครับ ครับวันนี้ครับผมขอขอบคุณคุณธีรพงศ์มากนะครับ แล้วก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับเกียรตินิยม แล้วก็รางวัล Mobile นะครับ Application Development นะครับขอบคุณมากครับคุณธีรพงศ์ครับ
ขอบคุณครับอาจารย์
ท่านผู้ชมครับ เราได้มาดูนะครับว่านักศึกษา สาขาวิศวกรรม Software ที่จบจาก NIDA ไปนะครับ มีความภาคภูมิใจแค่ไหนนะครับทำไมล่ะครับท่านจึงไม่ส่งบุตรหลานของท่านมาเรียนต่อในสาขาวิศวกรรม Software ที่ NIDA ครับท่านผู้ชมครับ ผมขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรายการ NIDA IT Square ของเรานะครับ วันนี้สวัสดีครับ